สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวรถไถ เป็นรถไถเก่าญี่ปุ่นครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้จะมาเสนอ ยันม่าครับ วาย เอ็ม สามพัน ครับสามสิบแรงเพลาเดียว นี่ครับเพิ่งมาครับเพิ่งลงตู้มาเลย หล่อๆเลี่ยมๆครับ เป็นยันม่านะพี่นะ สามสิบแรงม้าครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ ดูเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ นี่ครับ สามหัวฉีดสามสูบ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ นี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนี่ ปั๊มหัวฉีด ยางหน้าจะเป็นยางหน้าขอบสิบหก ยางหลังนี่ขอบยี่สิบแปดนะพี่นะโหแต่ยางหลังสวยมากเลยครับนี่ ยางหลังใหม่กิ๊กเลยครับสวยมาก เป็น เบอร์ สิบสองจุดสี่ยี่แปดครับ ยางหลังนี่ใช้กันยาวๆเลยครับ ยางสวย ใช้กันยาวๆเลย ตัวใหญ่มากครับนี่สามสิบแรงนี่เหมาะกับ งานไถ ไถไร่พวกอะไรเนี่ยโหเหมาะมากเลยงานไถงานลากขุดมัน ยกล่องมันเลยครับเหมาะมากเลยครับ รถกี่ชั่วโมงดูชั่วโมง รถ สองพัน สองพันสี่สิบ เอ็ดชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องหน่อยสตาร์ทเครื่องหน่อย นี่ครับ ฟังเสียงเครื่อง ดูนี่เครื่องดีเปล่า โอ้เปิดไม่ออกเลย เปิดไม่ออกเอาเปิดเลย เสียงเครื่อง นุ่มๆเลยครับ ลองขับดูแล้วโหแรงดีจังเลยครับเนี่ย สามสิบแรง อ่าเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ เครื่องดีไหมมีไอไหม เครื่องแห้งแก๊กเลยครับ เครื่องดีพี่ น้ำอ่ะ น้ำวนดีครับ อ่าเดี๋ยวมาลองลองลองดูวิ่งหน่อย ลองดูวิ่งหน่อย โอ้โดดโดด เบรกดีครับ โอ้แรงดีจังครับ คันใหญ่ดีครับกำลังดี วิ่งไวด้วยครับ วิ่งเร็วด้วย นุ่มเลยครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ มาลองขับกันได้ครับรถเก่าญี่ปุ่นแท้ครับยังไม่เคยใช้งานในไทยครับ สามสิบแรงม้าครับแรงๆ วิ่งเร็วเลยครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็มาดูรถได้ที่หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ครับ มาลองขับกันได้ครับ เพลาเดียวครับสามสิบแรงม้า สภาพเดิมญี่ปุ่นเลยครับสีเดิมญี่ปุ่น ยางใหม่กิ๊กเลยครับ ยางแท้ญี่ปุ่นเลยครับยางคู่ตัวรถเลย สวยมากครับคันนี้ รถพร้อมใช้ครับ ตามสภาพ รถเลี่ยมๆครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ ลองมาดูครับมาขับกันดูได้ครับ ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ครับสวัสดีครับ